การเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาเอ้าแล้วแบงค์แบงค์ครับ เก็บได้ครับเมื่อสักครู่นี้เอาเลยฮะโดนน็อกไปหนึ่งแล้วครับทีม อาร์ พี ครับ ไปต่อยังไงครับเอ็กซ์ต้าครับไอโหลแล้วตรงนี้เอายัดกันครับผมฟางแล้วฮะ ไอวอลครับผม ยังไงเอ่ยยิงเปิดเข้าไปแล้วอ้าวกระโดดเข้ามาแล้วว่ากลางไอวอลไม่ทันแล้วเรียบร้อยครับผมโดนเก็บไปครับเหลือ อาร์ พี กับเอ็กซ์ต้าขออภัยครับเป็นแฟนบอยแฟนพอยครับกับเอ็กซ์ต้าครับ คนนะยังไงดี เข้าไปปะทะก็ลำบากนะฮะแล้วเหมือนจะมีการยิงไล่กันเข้ามาด้วยแล้วโดนกดอยู่ครับแฟนพอยเกือบน็อกนะฮะ ยังไงเอ่ยออกไปโอ้โหและโดนขวดล้มเลยฮะ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ฮะ ออกมาแล้วจ้าแล้วงัดครับเรียบร้อยครับผม นี่บู ที เอส ครับ เก็บมาแล้ว ส่วนตรงนี้โอ้โหขับรถมานี่เรียกแขกน่าดูนะครับสำหรับเสียงเครื่องยนต์รถเนี่ย ไม่กลัวใครละฮะขอแค่มาตอนนี้ สวัสดีครับผมก๊อตจิ สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับผมน้องชายนะฮะ ครับ ต้องบอกว่า ผู้ชมที่เข้ามารับชมเราผ่านทางนีโมที่อู้ด้านบนครับหลังคาเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมหักลงมาก่อนเดี๋ยวนะนู่นครับสองสามคนจอดสิครับรออะไรฮะต้องลุยฮะ ลุยมันเลยเพื่อนระเบิดป่าเข้าไปก่อนครับ ไปครับสองลูกครับยังไงเอาโดนสวนมาครับยังไม่เป็นไรนะแอททาร์ครับ อยู่นะฮะ มีไหมมีไหมยังไงเอ่ยนี่ฮะยิงกดครับไอวอลแตกแล้วครับพยายามจะสเปรย์เข้าไปจะล่วงแล้วใกล้แล้วอีกนิดนึงก็น็อกดาวน์เรียบร้อยครับหนึ่งคนแล้วแล้วสเปรย์ซ้ำครับ ยังไงโดนสวนมาครับไอวอลไว้ก่อนครับด้านล่างเอายิงกดครับ ข้างล่างนี้ลุยลุยมาไอวอลดิครับรออะไรครับแล้ววิ่งแบบพี่ตูนเอาน็อกดาวน์ครับโอ้โหเสียดายเลยฮะ ตรงนี้เข้าไปซ้ำเรียบร้อยฮะ โอ้โหแล้ว kill รวมตอนนี้เจ็ด kill เข้าไปแล้วครับ ขึ้นไปด้านบนกับแอตทาร์ครับ ของก่อนนะฮะ อิ่มอร่อยรับอรุณครับผมหมดทีมครับเมื่อสักครู่นี้ เก็บได้สวยนะฮะ แล้วมีเสียงรถมาเอายังไงครับสเปรย์ตามครับรออะไรฮะ ของป้ายก่อนเลยครับเอาละฮะ จะมีปะทะเพิ่มเติมหรือไม่ครับ ตรงนี้แก้วครับเก็บได้หนึ่งครับผมเมื่อสักครู่นี้ ตรงน้องแก้วยิงกันหน่อยดีกว่าครับเกิดอะไรขึ้นนะไหนเอ่ยครับ ส่วนทีมนี้ก็ไปไม่น้อยครับตอนนี้เก็บรวมไปที่แปดคิวครับสูสีมากครับสองทีมนี้ ทีมอื่นๆก็ไม่ได้มีคิวนะฮะ ยังไม่มีคิวเพิ่มครับ อยากได้คิวเพิ่มก็ไปต่อแถวนะฮะเฮ้ มุกอีกแล้ว ทำไมวันนี้มุกไหลนะฮะต้องขอบคุณทาง Nimo ที วีด้วยครับที่เอามาให้เล่นนะฮะโอ้โหแต่ตรงนี้ก็ เอ็น บี ครับเข้ามากลางวงเลยครับข้อดีของการเล่นกลางวงแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยงัดเข้าไปโดนอีกนิดนึงโอ้โหวางไอ้วอลทันครับไม่งั้นน็อกแน่ๆแล้วไงเอาสุดท้ายเก็บเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับผมโอ้โหงานสวยฮะ BlueTH ครับ ตรงนี้สตรัทครับยังไงเอ่ยมีเสียงปืนจากด้านบนครับลั่นปังปังปังครับไม่ใช่เมาคีแต่กำลังล่าคนอยู่ครับเพราะว่าเมาคีล่าสัตว์ครับผม Free Fire ล่าคนครับเมาคีล่าสัตว์ครับผมเลื่อนขึ้นมาก่อนครับ โปรดอย่าปล่อยมือฉันนะฮะพอปล่อยมือฉันเดี๋ยวช้อนจะร่วงครับพระนะฮะอันนี้ มุกแบบนี้ก็เล่นครับผมแล้วตรงนี้ยังไงครับงัดไปเก้าเก้าด้วยโอ้โห ice wall แตกครับยังได้ไหมเอ่ยพยายามจะเก็บตัวน็อกให้ได้ครับแล้ว ice wall ช่วยครับ ไงฮะงัดไปงัดไปอีกแล้วครับร่วงอีกแล้ว เอ็ม แปดสอง บี นี่ยังไม่แม่นพอครับแบงค์แบงค์ บีนะฮะได้ไปทั้งสิ้นแปดคิวโอ้โหดูฮะเกมนี้